วันนี้ทำทรงอะไรนะคะ
ทรงผมโกโกวา
ที่แม่อยากได้ กวนสมาธิ
ในที่สุดเราคือผู้รอดโควิดเราได้เจอกันและทำอาหารหก ตัวจริงค่ะ
อะไรอ่ะ สงสัยอะไรหรอ สงสัยอะไรอ่ะ สงสัยอะไรอ่ะ
งงนิดหน่อยค่ะ
เอองงอะไรอ่ะงงอะไรอ่ะ ของงงของงง